สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ให้อาหารปลานะครับ บรรยากาศยามเย็น นะครับ เลี้ยงได้ประมาณเกือบปีแล้วฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเกือบปีแล้ว เดือนนี้เนี่ย ปีหนึ่งพอดี น่าจะสิ้นเดือนแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เกือบปีแล้ว นะครับ ดูความโตนะฮะของปลาทองนะครับ เพลินๆฮะเลี้ยงแบบเพลินๆไปฮะปลาคาร์ฟมีปลาหางนกยูงปลาหางนกยูงเมื่อก่อนเยอะนะฮะ ช่วงนี้ปลาหางนกยูงทำไมเหลือน้อยลงน้อยลงก็ไม่รู้นะครับ น่าจะโดนปลาคาร์ฟกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนนี้ปลาหางยูงเพียบเลยฮะลูกปลาหางนกยูงเต็มเลยครับ เดี๋ยวนี้ หายจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะโดนปลาคาร์ฟกินนะผมก็ไม่รู้ <coughs> นะครับ ตอนนี้ปิดระบบ แล้ว ระบบกรองน้ำปิดแล้ว เช้าผมจะเปิดเย็นผมจะปิด มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรฮะ ทำให้ความเคยชินของปลานะครับ ถ้า เราเปิดไปตลอดทั้งวันทั้งคืนเงี้ย ถ้าเกิดว่าไฟดับขึ้นมาเงี้ยปลามันไม่ชินละ กลัวมันตาย กลัวมันน็อกน้ำตายครับ ผมก็ทำให้เป็นความเคยชินของมัน นะครับ อาหารก็เม็ดใหญ่นะฮะนะครับ เม็ดใหญ่ สีปลาทองสดนะฮะถ้าดูในกล้องมันก็ดูแบบสดดี ถ้าเกิดเราดูใน เนี้ยอะไรนะ ดูของจริงอะมันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ในกล้องมันก็จะสดสดเกินไป นะครับนะฮะ ปลาคาร์ฟตัวเริ่มใหญ่แล้วครับ ตอนแรกซื้อมาตัวประมาณเนี้ยเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยตัวนี้มันไม่โตมันแคะไปแล้ว ตัวนี้เริ่มตัวใหญ่แล้วเห็นไหมปลาคาร์ฟซื้อมาไซส์เดียวกันเห็นไหมตัวใหญ่ผิดกันเลยเห็นไหม ผิดกันเลยซื้อมารุ่นเดียวกัน ผิดกันเลยตัวปลาคาร์ฟตัวใหญ่แล้ว นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายให้ดูชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาใหม่นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ